วิญญาณแห่งความเดียวดาย เมื่อไม่มีร่างกายท่ามกลางฝูงชน ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางผ่านทุกวัน การอยู่คนเดียวอาจดูเป็นเรื่องปกติสำหรับบางคน แต่สำหรับวิญญาณที่ไม่มีร่างกาย ความโดดเดี่ยวนี้ยิ่งทวีความเจ็บปวดมากขึ้น วิญญาณคือสิ่งที่ไร้ร่างกาย พวกเขาเคยมีชีวิตเคยสัมผัสกับความรักและความสุข แต่เมื่อร่างกายได้หายไป ความสามารถที่จะสื่อสารและสัมผัสกับโลกภายนอกก็หายไปด้วย พวกเขายังคงอยู่ในโลกนี้แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้ของพวกเขา และดูเหมือนจะถูกกลืนไปกับเสียงของฝูงชน การอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยังไม่ตายแต่ต้องทนทุกข์อยู่ในโลกที่ไม่มีใครรับรู้ได้ เป็นความเจ็บปวดที่ยากจะบรรยาย พวกเขาอาจพยายามที่จะสื่อสารแต่ทุกความพยายามกลับล้มเหลว ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครสนใจ พวกเขากลายเป็นเพียงเงาในมุมมืดของสังคม ความเดียวดายของวิญญาณนั้นยิ่งกว่าความเหงาที่มนุษย์รู้สึก มันเป็นการทนทุกข์ที่ไร้เสียง ไร้การตอบรับ เป็นความรู้สึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาอยู่ในโลกนี้แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ไม่มีความหวัง และไม่มีปลายทาง แม้ว่าจะไม่มีใครสามารถเห็นหรือได้ยินวิญญาณเหล่านี้ได้ แต่บางทีเราอาจจะรับรู้ถึงความเงียบงันและความเศร้าโศกที่แผ่กระจายอยู่รอบตัวเรา ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเราเอง อาจจะช่วยให้เราระลึกถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อกับผู้อื่น การให้ความสนใจและความรักกับคนรอบข้าง อาจเป็นวิธีที่เราจะช่วยบรรเทาความเดียวดายที่ไม่อาจเห็นได้ ในที่สุดความเข้าใจและความเมตตาอาจเป็นแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้กับวิญญาณที่โดดเดี่ยวเหล่านั้น และอาจทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าจะไม่มีร่างกายก็ตาม
ความเดียวดาย เมื่อเงาสลัวในคืนวัน ในภวังค์ที่ไม่มีใคร ท่ามกลางผู้คนที่ยืนไกลแต่ใจกลับโดดเดี่ยวลำพัง เสียงร้องในใจ ไม่มีใครได้ยิน โลกนี้กว้างใหญ่ แต่หัวใจเงียบงันภวังค์แห่งความเดียวดายในมุมเงียบเหงาและ มืดมิดไม่มีร่างกาย ไม่มีทางหนี แค่ความเจ็บปวดในใจนี้ เดินผ่านผู้คนในทุกทาง แต่ใจยังคงโดดเดี่ยว ความหวังที่เคยมีตอนเช้ากลายเป็นเงาในราตรี เสียงร้องในใจ ไม่มีใครได้ยิน โลกนี้กว้างใหญ่ แต่หัวใจเงียบงันพลังแห่งความเดียวดายในมุมเงียบเหงาและมืดมิดไม่มีร่างกาย ไม่มีทางหนี แค่ความเจ็บปวดในใจนี้เมื่อแสงสว่างกลับมาแม้จะเพียงชั่วคราวแค่ความหวังในหัวใจ อาจพอให้เราผ่านไป พลังแห่งความเดียวดายในมุมเงียบเหงาและมืดมิดไม่มีร่างกายไม่มีทางหนี แค่ความเจ็บปวดในใจนี้ เมื่อแสงสว่างกลับมา แม้จะเพียงชั่วคราวแค่ความหวังในหัวใจ อาจพอให้เราผ่านไป พลังแห่งความเดียวดายในมุมเงียบเหงาและมืดมิดไม่มีร่างกายไม่มีทางหนี แค่ความเจ็บปวดในใจนี้ ในภวังค์ที่ไม่มีใคร แม้ใจยังคงโดดเดี่ยว แต่ฉันยังคงหวัง สักวันจะไม่เดียวดาย